โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานสถิติการขายรถยนต์ในเมืองไทย ไตรมาสแรกของปี 2023 จากยอดขายรวมของรถทุกค่ายอยู่ที่ 217,073 คัน ติดลบ 6.1% จากปีที่ผ่านมา และสำหรับการขายของเดือนล่าสุดอย่างมีนาคม กับตัวเลข 79,943 คัน ลดลงจากปีก่อน 8.4% 3 อันดับแรกได้แก่ Toyota Isuzu และ Honda สำหรับในกลุ่มตลาดรถยนต์นั่งจำนวน 29,835 คัน เพิ่มขึ้นเล็กน้อย 0.2% ค่ายที่มียอดสูงสุดได้แก่ Toyota Honda และ Mitsubishi ส่วนรถเพื่อการพาณิชย์มีปริมาณ 50,108 คัน ลดลง 12.8% 3 อันดับแรกคือ Isuzu Toyota และ Ford ส่วนการขายปิกอัพขนาด 1 ตัน จะมีข้อมูลตัวเลขดังนี้ครับ การขายกระบะขนาด 1 ตัน ในเดือนมีนาคม 2023 รวมทั้งหมด 29,622 คัน ติดลบจากปีก่อน 27% โดยค่ายที่มีการขายสูงที่สุดในกลุ่ม ยังคงเป็นทางด้าน Isuzu D-Max 13,523 คัน ลดลงจากปีที่แล้ว 26.4% แชร์ส่วนแบ่งในตลาด 45.7% อันดับ 2 คือ Toyota Revo 10,761 คัน ลดลงจากปีที่แล้ว 34.3% มีส่วนแบ่งในตลาด 36.3% ส่วนอันดับ 3 คือ Ford Ranger 2,890 คัน เป็นค่ายเดียวที่มีการเติบโตจากปีก่อนมากถึง 17.1% พร้อมส่วนแบ่งในตลาด 9.8% อันดับ 4 mitsubishi triton 1,806 คัน ลดลงจากปีก่อน 13.8% ส่วนแบ่งในตลาด 6.1% อันดับ 5 Nissan Navara 437 คัน ลดลง 45% จากปีก่อน สัดส่วนในตลาด 1.5% อันดับ 6 ได้แก่ Mazda BT-50 111 คัน ลดลง 27% จากปีที่แล้ว พร้อมส่วนแบ่ง 0.4% ถือว่าเป็นการขยับขึ้นมาจากอันดับสุดท้ายอีกครั้ง ส่งผลให้ MG Extender หล่นลงอันดับ 7 กับยอดขาย 94 คัน ติดลบมากที่สุดในกลุ่ม 71% ส่วนแบ่งในตลาด 0.3% ทางด้านการขายสะสมในช่วงไตรมาสแรกของปี รวมทั้งสิ้น 83,245 คัน หรือลดลงจากปีก่อน 21.8% เจ้าตลาดเบอร์ 1 คือ Isuzu D-Max 37,328 คัน อันดับ 2 Toyota Revo 32,554 คัน ตามหลัง Isuzu 4,774 คัน อันดับ 3 Ford Ranger 7,478 คัน ตามหลัง Toyota 25,076 คัน อันดับ 4 Mitsubishi Triton 4,325 คัน ตามหลัง Ford 3,153 คัน อันดับ 5 Nissan Navara 990 คัน ตามหลัง Mitsubishi 3,335 คัน อันดับ 6 MG Extender 314 คัน ตามหลัง Nissan 676 คัน และอันดับ 7 Mazda BT-50 256 คัน ตามหลัง MG 58 คันครับ